สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นกับผม
ครับ
ตามสัญญาครับว่าเราจะพยายามเอากันดั้มมาพูดคุยให้เยอะขึ้น
<laughs>
เพราะเหมือนกับแฟนคลับกันดั้มนี่น้อยใจพวกพี่ไม่เคยพูดถึงกันดั้มเลยเรามี
เออ มีอยู่
แต่เรามีน้อย <laughs> ครับผมขอเปิดนี่เลยก็คือว่าทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่ขายของมา
เออ ถูกต้องครับ มันมีน้อย อ่า อ่า
เคยขายนะ Metal Build Composite ก็เคยขาย
อ่า
แต่ถามว่าเคยมีไหมยังไม่เคยบังเอิญพี่ก้าส่งพี่ก้ามาสีเราแล้วเป็นตัวนี้นะครับ
เออ ครับ
เป็น MG
อ่า
1:100 แล้วก็ได้จองชาไป
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาชามาอยู่ตรงกลางแล้วก็มีลูกกุจ๊อกอยู่ข้างๆ2ตัว
<laughs>
จะส่งพี่ก้าทำสีก็
รอนาน
นาน
อืม
เซียนจัดก็เลยจัดเลย Composite 1ตัวเบาๆ
อ่า อ่ะประมาณเท่าไหร่
7,000
<laughs> อย่าตะกุกตะกักสิ
คือเราอยากเปรียบเทียบไงเปรียบเทียบความรู้สึกไงผมก็ไม่เคยจับไงผมก็อยากรู้ว่ามันแพงอะไรวะ
<laughs> อ่าอ่า
ก็อันนี้ก็คือเป็นซากุเหมือนกันเลยแต่แค่ว่าอันนี้คือ MG
อ่า
และนี่คือ Metal Composite
กูว่าแม่งแพงเหล็กแน่เลยเหล็กมันแม่งแพง
นะเอาแน่นอนดิมัน Metal Metal อ่ะเข้าใจ Metal อ่ะ
อ๋อ
นี่มันพลาสติกอ่ะเข้าใจไหม
อ่า
แต่
มึงทำต่อเหยียดหยามเหมือนกับมันไม่ใช่ของมึงอะ
<laughs>
<laughs> ของตัวเองแท้
เอาก็แบบได้ใหม่ลืมเก่าไง
ๆอ๋อ
มึงอะไรถูกลืม
อ๋อ ไอคนลืมกำเพิด
แต่ว่าแต่นี่เห็นแบบสวยๆงามๆอย่างนี้เนี่ยคือทำสีแล้วนะ
ต้องทำสีครับต้องทำสี
ทำสีโดยกล้ามาชินะครับผม
อ่า แน่นอนครับแน่นอนครับ
สวยๆตัวที่ชอบตัวที่ชอบมันดูเหมือนเหล็กเลยนะ
อ่า มีไม่กี่ตัวครับที่มันจะพูดว่ามันชอบ
<laughs>
<laughs> ทำมาให้มีบ่นนู่นบ่นนี่
โอเคมาเปิดดีกว่า
อ่ะเอานี้ไม่ได้เปิดมาด้วย
ผมเป็นไงก็บอกแล้วว่าเปิดในรายการไม่เคย
อ๋อสุดยอดอ่ะสดอ่ะสดอ่ะ
มีแต่ขายแล้วก็ไปจ้องอยู่ในตู้กระจกตามร้าน เดี๋ยวเปิดแล้วนะครับ นี่เป็นความรู้สึกแรกนะฮะ ไม่เคยจับมาก่อนเลย อ๋อแผนฐาน
เอ้าไม่เห็นมีตัว
เขาลืมให้ตัวมาแน่เลย
เออว่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ นี่คู่มือ
อ๋อ
เฮ้ย โอ้โหเนี่ยไหลมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมาเป็นกล่องโฟม
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยคือเซอร์ไพรส์เห็นกล่องมันใหญ่ๆอะตอนแรกก็นึกว่าอ๋อดึงมาเป็นแผงยาว
ตอนแรกนึกว่าเป็นแผงแล้วก็ถอดออกมาโอ้ยหรูหรา
เออ
หรูหรามากหรูหรามาก
เฮ้ยไอ้แพ็กเกจอย่างเงี้ยนะเราจะสัมผัสได้กับ SOC พวกหุ่นเหล็กพวกนี้เนาะก็อันนี้เป็นหุ่นเหล็กกันเนาะ
อ๋อ ใช่ กูกรีดโดนตัวไหมเนี่ยกูก็ไม่รู้นะตัวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ถ้ามึงกรีดสะดุดเมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนเลย
ฮะ
กรีดแล้วสะดุดเนี่ยโดนตัวแน่นอน
ร้องไห้เลย โอ้ยโหหรูหราว่ะ
นี่ เริ่มรู้สึกคุ้มค่า
เอ้ยโอเคก็เหมือนกับนี่นะ ต้องใส่ถุงมือปะเนี่ยไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
ฮะเหมือนเซนเซย่าไงต้องใส่ถุงมือป่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
โอ้โหทำไมเขาโอ้โห เฮ้ยเป็นเหล็กจริงด้วยพี่หนัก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 โหหนักเลยอะ
เหล็กสิ เพราะรู้สึกว่าโครงอ่ะมันจะเป็นเหล็กหมดเลยใช่ไหมแปะเกาะเข้าไปเดี๋ยวขอจับ
เดี๋ยวจะก่อนแกะเทียบได้เทียบ
เฮ้ยสีคล้ายกันเลยวะ
เอ้ยโอ้โห ใกล้เคียงนะใกล้เคียงเดี๋ยวพูดเรื่องราคาก่อน
อ่ะ
นี่อยู่ประมาณ 7,000
อ่ะ
อ่ะบวกลบส่วนอันนี้ถ้าจะไม่ผิดซื้อกล่องมากล่องหนึ่งก็ 1,500 ไม่เกิน 1,500
ถ้าทำสีปัดกลมๆไป 2,000 ก็ 3,000 กว่า
อ่ะสามก็นี้ตีไปประมาณ 3,500 ก็อุ้ยครึ่งต่อครึ่งแล้วเนี่ย
เออ
งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะ assemble นี่เรามาดูของก่อน
อ่ะ
รู้สึกว่า MG น่าจะให้บาซูก้าเหมือนกันนะ
ให้มา
นี่เขาให้เลยบาซูก้ามาให้ต้อง2อันให้มา
อันนี้เพิ่มความหรูหรามหาด้วยฐาน
ให้ฐานมาก็เอาอาวุธเป็นสไตล์ทหารมีขวานก็จริงๆทุกอย่างอารมณ์อะไรก็ค่อนข้างจะให้มาใกล้เคียงกันคล้ายกัน
เออ
แต่หลักๆที่ต่างแล้วชัวร์ๆก็คือฐาน เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันครับผม
อ่ะ
ว่า metal นี่มันจะดีจริงหรือเปล่านะครับ เริ่มจากหัว
อ่ะ
มันสามารถดึงขึ้นมาได้นิดหนึ่งชุบนี่เป็นไงล่ะ
อ๋อหันง่ายหันง่าย
ใช่แล้วก็ เพื่อหมุนฟุบโอ้โห
อื ม
แล้วก็เงยเงยได้ไหม เงยไม่ค่อยได้อ่ะได้ไงเงยหน้า
อ่า
แล้วก้ม
อ่า
นี่ รู้สึก MG จะทำไม่ได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
MG ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ เออหมุนก็เงยเอาเลย
ฟรี
อ่า
เดี๋ยวรู้สึก MG หัวจะใหญ่กว่าเนาะ
เออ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 
มาดูช่วงแขนนะแขนก็น่าจะบิดได้ทั่วเลยนะโอ้โหปุ๊บแม่งหัก
เฮ้ยมันจะกระจอกเกินไปแล้วมึง
ฮะ แล้วก็แขนก็นี่เลย ใช่ไหม
อื
โอ้ยเอ้ย double joint double joint
ม แข็งแกร่งอ่ะรู้สึกถึงความแข็งแกร่งว่ะ อือหืออือหือ
โอ้โห ไอตัว MG เป็น double joint ยังไม่มั่นใจ
เป็นเหมือนกัน
อ๋อเป็นเหมือนกันเหรอ
เออเออ
แต่เห็นป่ะมันเป็นเหล็กแบบเหล็กเลยอะ
ใช่โครงข้างในเป็นเหล็กเลย
โคตรแข็งแรงอะ ตัวเป็นไงตัวเป็นไง นี่ก็ไม่เคยเล่นนะเนี่ยนี่ขยับ ช่วงท้องเขานี่นะ เหมือนทำระบบนี่เลยอะ
ก้มได้เยอะนะถือว่าก้มได้เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวกูลองขยับ MG ดูมั่ง
ได้ปะ
นี่ได้ประมาณนี้
ไอ้จริงมันจริงก็ไม่ได้ไม่ค่อยเยอะมากนะมันก็ได้มาอีกติ๊กนึงอะแบบนิดนึงอะ
นิดหน่อย เออเออเออมากมากกว่าอีกนิดนึง
เหมือนกับโครง body ข้างในมันต่างกันอะ
ใช่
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 ช่วงกระโปรงดูกระโปรง
นะ
กระโปรงก็เปิด ปึ๊บปึ๊บมาเปิดเพื่อให้แหกขาไหน
เปิดเพื่อให้แหกขาอ่ะเอ
เฮ้ย นี่แหกได้
เออ
เฮ้ยแหกได้เหมือนกันนะ
แหกได้แหกได้
โอ้แต่แบบมันเป็นเหล็กอะ
ใช่
อยากหูดูดิ ดูข้างในเห็นไหม เหล็กทั้งดุ้นอะ
แต่อันเนี้ยเป็นพลาสติกนะดูสิพลาสติกทั้งดุ้นอ่ะ
มัน ทำสิ่งเหมือนเหล็กทำสิ่งเหมือนเหล็ก
ทำสีเหมือนอะแต่พอขยับรู้สึกเลยอะว่าพลาสติกทั้งดุ้น
เราเปิดปุ๊บเราก็สามารถ ขยับขึ้นได้อีกนี่เตะเตะโอ้โห
อุ้ยเราสามารถ ไหม
เจ๋งนะ
เอ
นี่พี่เหมือนกำลังเชียร์ MG อ่ะแบบเฮ้ยกูก็ทำได้เว้ย
<laughs>
นี่กำลังโชว์จุดขยับของ Metal Composite อยู่นะ
ฉันก็ทำได้นะ
<laughs> มาดูช่วงข้อเข่านะข้อเข่า ปุ๊บ ปึ๊บแล้ว double นะ double ว่านี่เฮ้ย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 
อ๋ออะไรอะ
พี่เห็นไหม
มึงร้องทำไม
พี่เห็นไหม
อ๋อมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน
ดูดิให้ดูใหม่
เออ
เฮ้ยจุ๊บปึ๊บ
เอ้
นี่ยึดเค
ย อันเนี้ย
ไม่เลื่อนแล้วแหละของพี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วอัด งออีกอันหนึ่งจึ๊บไม่เลื่อน
เลื่อนถึงดูข้างหลังนี้นะดูข้างหลังนี้นะ บิดขึ้นมาปุ๊บโอ้โหดิมันเก็บหมดเลยอะเกาะมันเก็บไปเลยอะ
เออ
เฮ้ยเท่ว่ะชอบว่ะชอบว่ะ
โอ้ยชอบอ่ะชอบอ่ะ
<laughs> อะดูสุดท้ายดูเท้าดูเท้า เอ้ยเท้านี่มีปลายเท้านะปรับปลายเท้าก็ปิดหนึ่งก็ปิดหนึ่ง
นี่มีกลางเท้า ไม่มีปลายแต่มีกลางเท้า
เอากลางทั้งกลางนี่เลยเอ้ยเป็นไงล่ะมีสองจังโอ้โห ก็คือ
เฮ้ยเฮ้ย
ขยับอย่างนี้ได้เลยนะมีเป็น ช่วงเท้าข้อเท้า
นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มี
แต่ของพี่ไม่มีนี่ไงมันไม่มีแยกมาอีกส่วนหนึ่งเห็นปะ
นี่ กูพยายามเอาสิอ่ะนี่แต่ไม่แยกเอาสิ
สุดท้าย ยังไม่ท้ายสุด
อ่ะ
ต้องขอบ่นเลยว่ามันเป็นจุดที่ผมไม่ชอบ พวกกันดั้มอ่ะเพราะผมไม่ชอบมือ เพราะส่วนใหญ่คือมือมันจะเป็นชิ้นส่วนที่แบบต้องมาดึงจากข้างหน้าออกปุ๊บบางทีอ่ะเป็นมือก็อาจจะต้องเป็นถือปืนก็ต้องดึงออกมา
อ๋อ ใช่ เหมือนกับแบบ เปลี่ยนเฉพาะนิ้วอ่ะ
ใช่แต่ไอตัวซากุตัวนี้ผมก็ชอบเพราะว่านิ้วมันขยับได้แบบฟรีเลยไง
ใช่ใช่
ผมรู้สึกรำคาญจุดนี้มากมันหลุดง่ายอ่ะ ถือปืนอยู่ก็หลุดมาเลยทั้งมืออะไรเงี้ย
เออ
แล้วมารอดูว่าอันนี้เพราะว่าผมเห็นเนี่ยเห็น part มือใช่ปะ มันเป็น part มือให้เปลี่ยนเลย
เหมือนเล่นแบบพวกอะไรนะแบบ Figuarts อะไรเงี้ยนะ
เนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าความที่จุดที่ผมไม่ชอบนี่จะแก้ได้มั้ยปุ๊บนี่เอ้ยเนี่ยเป็นจอยเลย
อ๋ออุ้ยอุ้ยใช่เลยไอจุดขยับงี้บอลจอยอย่างงี้
บนจอยเลย นี่ครับถอดออกมาก็เป็นจอยเลยนะแล้วก็เอามือสลับเปลี่ยนได้เลย ปึ๊บเข้าไป นี่ง่ายๆ
แต่อันนี้ Devil Horn
เดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วล่ะ
อันนี้ไม่มี
ไงเหนือยังเหนือยัง
โอ้เฮ้ยโชว์นิ้วกลางได้ด้วย
อ่ะได้อย่าไปทำอย่างนั้นสิ
เฮ้ยแต่ผมว่าเฮ้ยมันแก้สิ่งที่ผมรำคาญมากเลยมันมาเป็นนี้ให้เลย
เออแต่มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออก็เออใช่
<laughs>
ทำอย่างนั้นไม่ได้มันฟรีสไตล์กว่ามันให้มาปะล่ะเนี่ยมันให้นิ้วขยับได้ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
แต่ที่ชัวร์ๆคือมันถือปืนได้แน่นกว่าแน่นอน
อ่ะไม่เถียง
เพราะว่ามันล็อกไว้เลยไงเดี๋ยวตัวนี้จะเพิ่มยศให้เลยใส่เขาให้เลย
เป็นหัวหน้ามาถึงมาใหม่ปุ๊บเป็นหัวหน้าเลยไอ้กองทัพมึงนี่แม่งเจ๋งว่าแม่งมีแต่หัวหน้า
ฮะไม่มีลูกน้องทุกคนเท่าเทียมกัน
<laughs>
เอ้ยนี่โอ้โหถอดอย่างงี้ถอดอย่างงี้ถอดอย่างงี้ เป็นเดือยเป็นเดือย
เออเออเอออันนี้เปลี่ยนตรงกลางอย่างเดียว
ชุบชุบชุบ แน่แค่นี้นายก็กระจอกกว่าแล้ว
อ๋อ
ไอยศต่ำกว่า
<laughs>
อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวจะโพสท่าเท่ๆ close up
อ๋อ
เก็บไว้ลองเล่นดูนะนี่ แต่ความรู้สึกก็ มันคนละ feeling นะอ่ะเรื่องแรกเลยพูดถึงเรื่อง budget ก่อนเรื่องเงิน
อ่ะโอ้โหต่างกันเลยอ่ะ
แต่ต่างก็ค่อนข้างต่างกันเยอะนะ
เออ
ซึ่งอันเนี้ยผมไปถามเพื่อนดูเพื่อนผมบอกว่าช่วง Metal Composite ช่วงแรกอะราคามันประมาณ 4-5 พันเอง 3-4-5 พันแล้วยุคหลังๆอะมันโดดเขาบอก
เหรอ
Metal Build ช่วงนั้นก็ประมาณ 5,000 5,000 6,000
ก่อนที่จะเป็นหมื่น
ช่วงนี้มันก็แต่ 8-9 พันน่ะ
เออว่ะใช่
เนาะ ถ้ายังเป็นราคาเก่าอยู่ผมก็เชียร์นะโอ้เหล็กเพราะว่าถ้าเกิดทำสีมันก็
อ่า
แล้วยิ่งแบบ
ก็คือกัน
คนทำสีที่แบบเป็นแบบโอ้โห stylish ทั้งหลายที่แบบที่เขาต้องไปอบสีนู่นนี่นั่นนะ
อ่า
คือไม่ใช่ราคาพี่ก้านะครับผมบอกเลยเป็นราคาที่แบบแพงกว่าเดิม
ใช่ ราคากูนี่ยังก็แบบช่างทำสีเอื้ออาทรอ่ะ
คือมันจะมีพวกที่เขารับทำเป็นอาชีพอะเนาะโอ้โหแพงเลยนะกันดั้มพวกนั้นก็บางทีเผลอๆ
ใช่ใช่
MG 1 ตัวอาจจะแตะหมื่น
อุ้ย ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Metal Composite เนี่ยมันราคามัน drop ลงมานิดนึงนี่ถือว่าคุ้มค่านะแต่ถ้าเกิดเทียบกัน2ตัวนี้ตอนนี้นะพอพี่ก้าทำสีก็ค่อนข้างจะคล้ายกันนะตอนนี้
อืม เออบังเอิญมากเลยอ่ะ
<laughs> ก็ บังเอิญอ่ะ
<laughs>
ก็ถ้าเทียบเรื่องราคาผมว่ายังไง MG ก็ยังต้องดีกว่าอยู่แล้วแหละแต่ต้องทำสีนะ
อ่า แต่ก็ถ้าไม่ได้ทำสีก็คือมันก็โอเคระดับหนึ่งแหละ MG อ่ะ
ใช่
ก็ต่อเล่นเพลินๆเสริมทักษะไป
ถูกต้องครับผมแต่ต่อมาผม เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ากินขาดคือจุดขยับพี่
ใช่ใช่
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันไม่ต้องกังวลว่าแบบมันเป็นเหมือน action figure มากกว่า
เออ
เพราะมากกว่า model kit นะ
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบ ไม่หงุดหงิดอ่ะบางทีกันดั้มเราเล่นแล้วผมแอบหงุดหงิดบางทีเล่นหลุดเดี๋ยวนั่นหลุดอะไรเงี้ย
อ๋อ อันที่จริงถ้าว่ากันตามความเป็นจริงแล้วก็คือแน่นอนราคามันสูงกว่าเพราะมันเป็นเหล็กใช่ป่ะ
ใช่
และอายุมันจะยาวกว่า
ใช่
เพราะว่าพลาสติกอายุมันสั้นกว่าเหล็กอยู่แล้ว
ก็ถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำสำหรับคนที่จะทำสีอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
ก็ลองเทียบดูว่าตัวละครนี้เราชอบ เนี่ยก็ซื้อ
เออ
Metal Composite ไปเลย Metal Build อย่างเงี้ยซื้อไปเลยก็ได้ถ้าเกิดเราชอบอยู่แล้วนะเพราะว่า
อ่ะ
เรื่องลงสีรายละเอียดเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเนี้ยบเลยแหละ
เออใช่
โอ้ detail มันครบอะ ดีคอก็ไม่ต้องไปแตะมัน
อืม
เขาทำมาให้หมดแล้ว
อ่า
ก็คือเปิดกล่องเล่นได้เลยนะฮะ
ใช่ฮะสำเร็จรูปสำเร็จรูป
ส่วนใหญ่ประกอบ MG นี่พี่ใช้เวลาเท่าไหร่
โอ้เป็นวันเลย
เป็นวันเลยใช่ไหมนี่ก็นี่ไง
เออ
เปิดมากลับบ้านได้เล่นเลย
อ่ะ
แต่คือสุดท้ายแล้วมันก็คล้ายๆกันนะถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบ พ่น clear อย่างเดียว
เออ
MG เลยครับประหยัดตังค์
เออ
รับรองถ้ายิ่งพ่น clear อย่างเดียวนี้ไม่ต้องทำสีด้วยโอ้โห
โอ้โหยิ้มเลย
ซื้อได้เกือบกี่ตัวเนี่ย
โอ้
4-5 ตัว
ใช่มันตัวละพันกว่าเนี่ย
ก็อันนี้สำหรับเป็นแบบเชียร์สำหรับคนที่ชอบตัวละครนั้นแล้วกันชอบแบบจัดๆอ่ะ
เอ อ่ะ
ก็เชียร์ครับ แต่เหมือนซากุเนี่ยมันเราเอาไปยืนเป็นลูกกระจอกอยู่แล้วนะ
ใช่ยิงแม่งเลย ชุดเอ็มอัพ มาถึงก็มาแย่งตำแหน่งกู
<laughs> งอน ครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับความรู้สึกแรกนะ เดี๋ยวไอตัวชาค่อยไปโชว์ว่ะเดี๋ยวนี่เป็นไงล่ะ spoil
นี่ อ๋อ
มาล่ะ spoil รวมชอบครับชอบ
อืม
ก็ตามนั้นครับผมก็ใครมีงบเหลือก็จัดไปครับ
ครับผม
ครับอย่าลืมกด LIKE กด Subscribe กดช่องครับผม
ครับผมกดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะๆให้โลกใบนี้รู้ว่ามีรายการแบบนี้นะครับ
ครับผมยังไงขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ มึงรู้ไหมล่าสุดเพื่อนกูโทรมาบอกว่าคือเพื่อนกูอะลูกมันสองคนอะเป็นแฟนรายการแล้วตอนนี้
อ๋อ
ซึ่งไอ้คนเล็กอะกูเห็นตั้งแต่เพิ่งคลอดอะ
โอ้
ล่าสุดคือโตมาจนดูรายการแล้วเพื่อนเลยโทรมาบอกว่าก้าเวลาก้าแบบถ่ายรายการอะให้บอกเด็กๆด้วยนะว่าบางอย่างมันแพงอะไม่ต้องไปซื้อดูรายการเอา
อ๋อ ไม่ต้องบอกว่ามีอยู่ไม่กี่ตัวที่พี่ก้าตั้งใจทำให้
เฮ้ยกูตั้งใจทำทุกตัวแหละ
<laughs> อ๋อ
แต่อันนี้มันมึงมาในจังหวะที่แบบมันเริ่มเบิกบานแล้วมันเริ่ม
feeling มันได้อะแบบ
คือมันมีความรู้มากขึ้นไง
อ๋อไอ้นี่ผ่านมาคือลองผิดลองถูก
เออ
กับผม
<laughs>